สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาบาลนะครับ พี่น้องครับเสาร์อาทิตย์สองวันนี้ผมขออนุญาตที่จะนำคำเทศนามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำพาให้คำเทศนานี้ จะเป็นพระวจนะที่มาจากพระเจ้าที่ได้ตรัสผ่านพระคำของพระองค์ และขอให้เป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านนะครับ เชิญรับฟังได้เลยครับ
พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่นั้น แท้จริงแล้วตามบริบท ก็คือเป็นเรื่องราวที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรง สอนสาวกของพระองค์ ในการที่ท่านได้ บอกว่าการเสด็จมาของพระเยซูเกี่ยวข้องอะไรกับยุคสุดท้ายยุคสุดท้ายเป็นอย่างไร ให้พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้นะครับจะเป็นเหตุที่ทำให้เรานั้นตั้งใจที่จะยืนหยัดจนถึงที่สุด โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานะครับเรากำลังจะเข้าสู่ New Normal ใช่ไหมครับหลายคนบอกว่าเราเข้าสู่ New Normal แล้ว แล้วก็หลายท่านก็บอกว่าต่อไปเนี่ยเราก็ต้องเข้าสู่ Next Normal Next Normal จะเป็นอย่างไร หลายๆคนก็มีความเรียกว่ากังวลนะครับแล้วก็ไม่รู้จะปรับตัวอย่างไรโดยเฉพาะยิ่งคนรุ่นผมนะครับซึ่งเป็นรุ่นที่เรียกว่าหกสิบแล้วนะครับกำลังจะเดินต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะทำไงดีจะมีบิตคอยน์จะมีอะไรต่างๆที่รอคอยอยู่มี Metaverse นี่มันอะไรกันแน่อ่านหลายๆรอบแล้วครับฟังหลายรอบก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่ท้าทายในวิดีโอกันครับเป็นสิ่งที่คุกคามชีวิตของคริสเตียนเราพอสมควร โควิด สิบเก้า นะครับเราอยู่กับเขามาเนี่ยประมาณสามปีแล้ว อวสาน ของโควิด สิบเก้า จะเป็นยังไง หรือมันจะกลายเป็นคล้ายๆกับโรคไข้หวัดใหญ่ธรรมดาธรรมดาเหมือนกับที่ประธานาธิบดีสหรัฐได้พูดไว้ แท้จริงแล้วถ้าใครที่อยู่ในสมัยยุคของมิเลเนียมนะครับ ตอนปีประมาณ สองพัน เนี่ย หลายๆคนก็ตื่นตระหนกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ คิดว่าโลกจะเข้าสู่การโกลาหลในสมัยนั้นครับเนื่องจากคอมพิวเตอร์อาจจะถอยหลังกลับไปสู่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย หรือบางทีก็มีคนคิดว่าอาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม หลายๆคนก็บอกว่าแล้วถ้าเกิดมันมีความผิดพลาดในเรื่องของคอมพิวเตอร์ในการกดปุ่มนะครับระเบิดปรมาณูหรือนิวเคลียร์เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น บางคนก็กลัวว่าอุกกาบาตจะชนโลกดวงอาทิตย์จะระเบิดอีกไม่นาน และนี่ครับคือสิ่งที่เป็นความวิตกกังวล เมื่อโควิดเข้ามารู้สึกว่าใกล้ตัวนะครับ เราก็มีความรู้สึกกังวลและเราก็กลัว พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้า ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งนะครับถ้าพี่น้องมีพระคัมภีร์เนี่ยผมอยากจะเชิญชวนได้เปิดในข้อที่หนึ่งของบทที่ยี่สิบสี่ ข้อที่หนึ่งนั้นเป็นบริบทของพระคัมภีร์บทนี้ครับ ได้บรรยายถึงพระเยซูเสด็จออกจากพระวิหาร แล้วพระเยซูเสด็จออกจากพระวิหารเพื่อที่จะให้สาวกของพระองค์มองกลับไปที่พระวิหารครับ และวันนั้นเป็นเย็นวันอังคารสัปดาห์สุดท้ายของพระเยซูก่อนที่พระเยซูจะถูกตรึงไม้กางเขน พระเยซู ทรงตำหนิธรรมจารย์ ตำหนิพวกผู้นำศาสนาถึงความน่าซื่อใจคดของเขา พระเยซู ได้พูดถึงว่าพวกเขาเนี่ยสังหารผู้เผยพระวจนะและกำลังจะสังหารพระเยซูด้วยเช่นเดียวกัน และนี่คือสิ่งที่พวกเขาจะต้องกลับใจเสียใหม่ พระเยซูเตือน พระวจนะของพระเจ้าเตือนพระคัมภีร์เตือนเสมอสำหรับผู้ที่รักพระองค์ว่าสิ่งที่เมื่อเราทำผิดไปแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือการกลับใจเสียใหม่ และการยืนหยัดจนถึงที่สุดผู้ที่ยืนหยัดนั้นจะรอดครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องเห็นไหมครับว่าในพระคัมภีร์ในหน้าจอของท่านเนี่ยบรรดาสาวกก็มาซื้อนะมามาชี้อาคารทั้งหลายในบริเวณพระวิหารให้พระองค์ทอดพระเนตรแล้วถามพระเยซูว่าอะไรคือหมายสำคัญ คำว่าหมายสำคัญนะครับในพระคัมภีร์ใช้คำว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า sign S I G N sign นั่นหมายความว่าคล้ายๆกับสัญญาณไฟจราจรนี่ครับในสัญญาณนั้นมีความหมายอยู่ อย่างเช่นถ้าเป็นสัญญาณไฟแดงเนี่ยมันก็คือมีความหมายให้หยุดไฟเขียวให้ไป และนี่คือสัญญาณสาวกของพระเยซูถามว่าอะไรคือสัญญาณของการเสด็จมาของพระเยซู พระเยซูก็บอกว่า หินทุกก้อนที่อยู่ที่พระวิหารนี้จะไม่มี หินก้อนใดจะเรียงซ้อนทับอยู่เหมือนอย่างที่ท่านเห็นอยู่ณเวลานี้หมายความว่าครับหมายความว่ากำแพงต่างๆพระวิหารต่างๆจะต้องถูกทำลายและพังลงมา นั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกถึงการเสด็จมาของพระเยซู พี่น้องครับพระคัมภีร์นะครับในข้อที่สองก็ยังบอกอีกนะครับและในมาระโกบทที่สามสิบสามข้อที่หนึ่งก็เช่นเดียวกันครับก็บอกถึงการที่พระเยซู ทำนาย ถึงการทรงเสด็จมาของพระองค์ พี่น้องครับ พวกเขานั้นเชื่อมโยงการทำลายพระวิหารกับการเสด็จมาของพระเยซูอีกครั้งหนึ่งพวกเขายังเชื่อมโยงการเสด็จมาของพระเยซูกับการสิ้นสุดของยุคด้วย เพราะฉะนั้นมีการเชื่อมโยงอยู่สามจุดด้วยกันนะครับ พระวิหารการเสด็จมาแล้วก็การสิ้นยุค ดังนั้นเองสามภาพเนี่ยครับพวกเขาต้องการรู้ว่าเมื่อไหร่และรู้ว่าอะไรเป็นสัญญาณ ถามพระเยซูครับว่าเมื่อไหร่และอะไรเป็นสัญญาณของเวลานั้น นั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังบอกกับเราเหมือนกันเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นมาระโกก็ตามไม่ว่าจะมัทธิวยี่สิบสี่ก็ตาม เราจะต้องถามคำถามเดียวกันว่า เมื่อไหร่และอะไรเป็นสัญญาณ เรามาดูคำตอบของพระเยซูนะครับพระเยซูตอบย้อนกลับไป นะครับพระเยซูตอบย้อนกลับไปว่า สัญญาณคืออะไรบ้าง และพระเยซูก็ตอบว่าเมื่อไหร่ คำถามคำนี้ครับคือ question and answer นะครับ ปุจฉาวิสัชนา ว่าพระเยซู กำลังจะตอบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูตอบนั้น มันเกี่ยวข้องกับการตอบสนองของเราในวันนี้ด้วย ว่าเราจะเตรียมพร้อมอย่างไร เราจะยืนหยัดจนถึงที่สุดได้อย่างไร ประการแรกนะครับ คำสอนที่ผิดเพี้ยน เราเห็นคำสอนที่ผิดเพี้ยนอยู่ในข้อที่สี่และข้อที่ห้าของมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่นะครับ ผมจะให้พี่น้องฟัง พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ระวังให้ดีอย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านให้หลง ด้วยว่าจะมีหลายคนมาต่างอ้างนามของเราว่าตัวเขาเป็นพระคริสต์ เขาจะทำให้คนเป็นอันมากหลงไป ประการแรกครับก็คือพระเยซูเตือน ว่าจะเกิดคำสอนผิดเพี้ยน ผมได้ไปค้นดูนะครับว่าศาสนาที่เกิดขึ้น ล่าสุดเลยนะครับเกิดเกิดนานมาแล้วนะครับก็คือศาสนาบาไฮ แต่มีลัทธิเทียมเท็จครับที่ไม่ใช่ศาสนาเพี้ยนล่าสุดนะครับ มีอยู่สี่ลัทธิด้วยกัน ลัทธิแรกก็คือเขาเรียกลัทธิฟ้าแลบตะวันออก ซึ่งมาจากจีนนะครับพี่น้องเคยได้ยินใช่ไหมครับฟ้าแลบตะวันออก ลัทธิที่สองก็คือ ไอ วาย เอฟ ไอ วาย เอฟ เนี่ยมาจากเกาหลีนะครับคริสตจักรข่าวประเสริฐ นะ เกิดขึ้นในประเทศเกาหลี ก็เรียกว่าพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์นะ กลุ่มที่สามครับ ล่าสุดก็คือคริสตจักรของพระเจ้าแห่งพระมารดาอันนี้ก็คือเกาหลีฟังแล้วเนี่ยคงจะรู้ว่ามันคงจะเพี้ยนนะครับ แล้วก็ที่สี่ครับมาในแบบทีวีนะครับก็คือ มานมินทีวีก็เกาหลีเหมือนกัน ทั้งสี่ คำสอนที่ผิดเพี้ยนเนี่ยนะครับ กรรมการประสานงานโปรเตสแตนต์แห่งประเทศไทยเนี่ยได้มีหนังสือออกมาทั้งสามสังกัดนะครับไม่ว่าจะเป็นสภาคริสตจักรก็ดีสหกิจคริสเตียนประเทศไทยก็ดีนะครับสหคริสตจักรแบปติสต์ก็ดี บ่งชัดเจนครับว่าสี่ลัทธิเนี่ยเพี้ยน พี่น้องครับคำสอนผิดเพี้ยนเนี่ยมีมากมายทีเดียว คำตอบของพระเยซูคำสอนพระเยซูบอกว่าระวังให้ดีนะระวังจะถูกหลอก พระเยซูทรงเตรียมสาวกของพระองค์และบอกกับพวกเราว่าช่วงเวลาที่ไม่มีใครรู้ว่ายาวนานแค่ไหนก็คือยุคคริสตจักรนั้น หลังจากที่พระเยซูเป็นขึ้นจากความตาย เสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วพระองค์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งช่วงนี้ครับเราอยู่ในยุคนี้ช่วงนี้ ช่วงนี้ครับจะมีหลายคนอ้างตัวว่าเป็นพระเมสสิยา แต่จริงๆไม่ใช่ นี่ครับคือผิดเพี้ยนผมอยากบอกว่ามันผิดเพี้ยน แนบเนียนเลียนแบบครับเลียนแบบจนกระทั่งแนบเนียน เนียนจนกระทั่งเราไม่สามารถที่รู้ว่ามันผิดเพี้ยนถ้าเราไม่เข้าใจไม่ได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าไม่ได้ศึกษาพระคัมภีร์อย่างตั้งใจ ประการที่สองนะครับ การที่เราจะยืนหยัด จนถึงสุดปลายนั้น เกิดอะไรขึ้นที่เป็นสัญญาณว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมา ประการที่สองก็คือว่าเกิดข่าวลือเรื่องสงครามครับ เกิดข่าวลือเรื่องสงคราม อันนี้ผมจะพ่วงไปด้วยว่าเกิดภัยธรรมชาติด้วย ในข้อที่หกนะครับ ในข้อที่หกอ่านได้ความอย่างนี้ครับว่า ท่านทั้งหลายจะได้ยินเสียงสงครามและข่าวลือเรื่องสงคราม คอยระวังอย่าตื่นตระหนกเลย ด้วยว่าบรรดาสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องบังเกิดขึ้น แต่ที่สุดปลายยุคยังมาไม่ถึง ตรงนี้พระเยซูได้สอนว่าเมื่อเกิดข่าวลือเรื่องสงคราม เมื่อเกิดสงคราม หรือเกิดภัยพิบัติต่างๆ จงรู้ว่านี่คือสัญญาณ แต่ที่สุดปลายยังมาไม่ถึง นั่นคือคำตอบว่า when นะครับ ก็คือเกิดเมื่อไหร่ พอเห็นสัญญาณแบบนี้แล้วนะครับ สัญญาณตรงนี้ บอกเราว่าใกล้แล้ว แต่ยังมาไม่ถึง ตรงนี้ครับคือสิ่งที่พวกเราจะต้องสนใจ พี่น้องสังเกตดูนะครับ ช่วงหลังเนี่ยนะครับ หลายคนก็ตื่นตระหนก ว่า จีนนะครับกำลัง จะก่อสงคราม ประเทศจีนกำลังจะยึดไต้หวัน พี่น้องเห็นข่าว ข่าวนั้นแพร่กระจายอยู่ทั่วๆไปนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ทุกวันนี้อเมริกาก็พยายามที่จะใช้คำว่าเอาเบลต์นะครับ ก็คือเข็มนะเข็มขัดนะครับ สายรัดเนี่ย คือล้อมนะล้อมตั้งแต่ญี่ปุ่นลงมานะครับนะเอาไต้หวันนะครับนะเอาอินโดจีนนะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่พยายามที่จะ มีการล้อมกรอบ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือข่าวลือเรื่องสงคราม แต่ในทำนองเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน เราจะเห็นว่ามีสงครามเกิดขึ้น ในตะวันออกกลางก็ดีนะครับ ใน ยุโรปตะวันออกก็ดี นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น และเกิดขึ้นตลอดเวลาด้วย ประเด็นสงครามเล็กสงครามใหญ่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ นั่นคือสัญญาณ พี่น้องครับ พระเยซูบอกว่าอย่าตื่นตระหนก อย่าเสียสติ อย่าสิ้นหวังเมื่อได้ยินเสียงสงคราม ข่าวหรือเรื่องสงคราม หรือแม้กระทั่งความอดอยาก หรือแม้กระทั่งแผ่นดินไหว ดูเหมือนว่าโลกจะมาถึงจุดจบ และทุกคนก็กลัวระเบิดนิวเคลียร์ พระเยซูตรัสว่าสิ่งนี้จำเป็นต้องมันเกิดขึ้น แต่อวสานยังมาไม่ถึงครับ ถ้าถามว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร คำตอบก็คือสิ่งนี้เกิดขึ้นจากความบาปของมนุษย์ครับ ชนชาติ หลายชนชาตินะครับ แข่งแย่งชิงดีกัน อยากจะเป็นใหญ่ แต่เพราะความบาปนั่นเอง อยากจะมีอำนาจ อยากจะต่อสู้กัน เพราะแย่งชิงความเป็นใหญ่ นั่นคือความโลภ นั่นคือความบาป เพราะฉะนั้นดูเหมือนจะเป็นจุดจบ แต่ยังไม่จบครับพี่น้อง พระเยซูบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นเหมือนกับหญิง <coughs> กำลังจะคลอดบุตร ถ้าพวกเราเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งสุภาพสตรีที่เป็นคุณแม่เนี่ยจะรู้เลยว่าการคลอดบุตรเนี่ยเวลาเจ็บท้องนะครับ มันจะเริ่มต้นโดยการเจ็บนะครับน้อยๆแล้วก็นานๆหลายชั่วโมงก็เจ็บอีก แต่ต่อไปมันจะถี่ขึ้นเรื่อยๆและเจ็บน้อยๆมันจะกลายเป็นเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายความว่าความถี่จะมากขึ้นความรุนแรงจะมากขึ้น พระเยซูเปรียบเทียบอย่างนี้ครับว่าการเสด็จมาของพระเยซูสัญญาณต่างๆเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับหญิงที่กำลังจะคลอดบุตร ก็คือความรุนแรงจะมากขึ้นความถี่จะมากขึ้น การเจ็บท้องการหดตัวของมดลูกจะเพิ่มขึ้นกระชั้นขึ้น และนั่นนะครับคือในสุดจะจะนำมาถึงตอนคลอดลูก เราเห็นการเพิ่มขึ้นของความรุนแรง ของสงคราม เราเห็นการเพิ่มขึ้นของความรุนแรงทางด้าน การกันดารอาหาร เราจะเห็นการเพิ่มขึ้นของความรุนแรงความถี่ทางด้านภัยพิบัติธรรมชาติ มีคนอาจจะบอกว่าสมัยก่อนมันไม่มีการบันทึก นะครับแต่ผมอยากจะบอกว่ามันมีการบันทึกมาตั้งแต่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด หนึ่งพันแปดร้อย ปีแล้ว หนึ่งประมาณปีคศหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะครับมีการบันทึกมาโดยตลอด ความถี่นะครับในช่วงห้าสิบปีหลังเนี่ยครับมันมากขึ้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นสงครามนะครับ หลายคนบอกว่าไม่เห็นมีสงครามเลยหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง จริงๆแล้วมีครับมันเป็นสงครามเล็กๆย่อยๆตลอดเวลา ไม่มีทวีปไหนเลยที่ไม่มีสงคราม พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นหลักฐานที่บ่งบอกชัดเจนว่านั่นคือสัญญาณแต่พระเยซูบอกว่า ข่าวลือเรื่องสงครามภัยพิบัติต่างๆ แต่จริงๆแล้วปลายยุคหรือยุคสุดท้ายวันสุดท้ายจริงๆยังมาไม่ถึงแต่นี่เป็นสัญญาณบ่งบอกและความถี่ความรุนแรงจะมากขึ้น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับนั่นคือข่าวลือเรื่องสงครามนี่คือประการที่สองนะครับ
ครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่พระวจนะของพระองค์ ได้ทำให้พวกข้าพเจ้าหลาย ความ หวังในองค์พระผู้เป็นเจ้ามากขึ้นและรู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอทรงโปรดให้ข้าพงหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพงหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพงหลายในวันนี้ ในการพักผ่อนในการทำงาน ในการดำเนินชีวิตประจำวันและในการรับใช้พระองค์ในการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ด้วยกราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน